ครับผมสวัสดีครับ ก็หลังจากที่ผมลงมาจาก ที่ไปชมวิวบนภูเขาเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาในป่านะผมก็ตอนนี้ยังยังอยู่ระหว่างทางเข้าป่าเนาะ นี่นะครับด้านหลังผมนี่เป็นธารน้ำนะผมเป็นธารน้ำตกนะนี่ก็มันจะไหลลงมาตามแก่งหินนะครับก็จะไหลลงสู่ อ่างเก็บน้ำตรงนี้นะผม นี่ เมื่อกี้นี่ผมเห็นปลานะเป็นปลาตัวใหญ่มากมันน่าจะว่ายทวนน้ำมันมาเพื่อขึ้นมาวางไข่นะครับ นี่นะ ปลาน่าจะขึ้นมาเยอะนะผม นี่วันนี้ก็ผมยืม ตะกร้าไม้ไผ่ของคุณลันนี่ครับคุณลันนี่ก็กำลังตามมาครับพอดีไปรับน้องหมาเนาะ ไป เดี๋ยวเรานัดกันว่าจะไปเจอกัน ในป่าเลยนะผม ไปเดี๋ยวตอนนี้ผมเดินทางก่อนนะครับ ก็วันนี้ลุ้นกันเนาะว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้คือฝนทิ้งช่วงมาหลายวันแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันละ เดี๋ยววันนี้ก็ลุ้นกันครับผมไป วันนี้ผมก็จะเดินหาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นละ มันต้องทำเวลานะครับ ก็เป็นการมาสำรวจก่อนเนาะถ้าเกิดว่าเห็ดออกเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้ามาแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมรู้สึกว่าตอนนี้ในป่าก็ไม่มีคนนะผมเพราะว่ามันค่ำละ คนที่เขามาหาก่อนก็เขาน่าจะกลับหมดแล้วนะครับ ทีนี้ฝนยังไม่ตกนะครับหลังจากที่มันทิ้งช่วงไปหลายวันเนาะ อันนี้ก็ ผมก็ไม่ได้มาหลายวันละเฮ้ย ละโงกครับผม อ้าว แสดงว่ามีเห็ดนะครับ นี่ ผมก็คิดแต่ว่าเห็ดไม่ออกเนาะนี่เห็ดละโงกนะครับ ดอกแรกนะ ละโงกเหลืองนะครับ เออถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ ไปเดี๋ยวหาต่อครับผม วันนี้ผมก็คงจะไม่ได้ไปไหนไกลนะครับก็จะหาบริเวณนี้เนาะ ว่ามันเริ่มค่ำแล้วนะครับ เอ๊ะไม่รู้จะมีหรือเปล่าหรือว่า หลอกให้ผมดีใจหรือเปล่านะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ เดินเดินมาก็เจอเลยนะครับหนึ่งดอกนะ เป็นเห็ดละโงกเหลืองนะครับ เอออันนี้ใช่ละโงกขาวหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เพราะว่าที่คล้ายๆกันมันจะมีละโงกกับละงากนะครับ อ๋อนี่ละโงกครับ ละโงกนะ โอ้โหนี่ครับนี่ นี่ครับ ดอกมันแก่หมดแล้วนะ แสดงว่าเห็ดมันออกอยู่ครับแต่ว่าอันนี้คือคนไม่ได้มาหานะครับ โอเคเดี๋ยวลองหาดูครับผม นี่ครับอันนี้ไม่ต้องสืบนะ อันนี้ละโงกแน่นอนครับเพราะว่าละงากไม่มีสีเหลืองนะครับผม นี่ดอกสวยๆเลย นี่ครับ เอ๊ะแต่อันนี้ผมไม่มั่นใจอะว่าเป็นละโงกหรือละงากนะ เดี๋ยวดอกนี้ผมไม่เอาดีกว่านะครับผมขอทิ้งเนาะ เพราะไม่มั่นใจนะครับอันไหนที่ผมเกิดความไม่มั่นใจเนี่ยผมจะไม่เอานะ โอเคเดี๋ยวหาต่อครับผม นี่ครับอันนี้เป็นละโงกครับแต่ว่าละโงกแก่นะ โอ้ โอ้ย นี่ครับเปื่อยมาแล้วนะโอ้น่าเสียดายครับ ผมน่าจะมาหาตั้งแต่เช้านะ มาตอนนี้คือไม่ทันแล้วครับมันแก่มาแล้วนะ เห็ดนี้มันจะแก่เร็วมากนะครับ โอ้นั่นไง นี่นี่นี่ นี่ ไข่เห็ดละโงกครับผม <laughs> มันมาหลบขึ้นตรงนี้นะ นี่ อันนี้ก็ละโงกเหมือนกันนะครับ ดอกไม่สวยเนาะแต่เก็บไปก่อนครับ ชึบ ละโงกขาวครับผม นี่ครับ นี่แสดงว่าเห็ดออกอยู่นะครับ ผมเสียดายดอกที่มันแก่แล้วมากๆครับผม มันไม่มีคนมาเอานะครับอันนี้ก็ ต่างคนต่างคิดว่าเห็ดมันไม่ออกเนาะมันทิ้งช่วงนะครับฝนทิ้งช่วงเนาะ แต่ที่ไหนได้เห็ดมันออกอยู่นะครับ นี่ มันหลบอยู่นะครับผม อันนี้ก็ระโงกนะครับ นะครับ ขามจะยาวๆเนาะถ้าเป็นระโงกนะครับ ถ้าระงากที่ขามันจะสั้นนะ ชึบ เจอแต่ดอกที่บานแล้วนะครับ เนื่องจากว่า มาค่ำเนาะ นี่ทีแรกก็คุยกับคุณอันนี่อยู่นะครับ ว่าเราจะไปชมวิวหรือว่ามา หาเห็ดเนาะ ก็ สรุปว่าพากันไปชมวิวก่อนครับวันนี้จริงๆถ้ามาหาเห็ดเนี่ยน่าจะพอดีนะครับ มันน่าจะยังไม่บานเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่ผม ส่วนคุณอันนี่ก็พรุ่งนี้ไม่มั่นใจนะ <laughs> พรุ่งนี้คุณอันนี่มีแผนไถนานะผมก็ ถ้าเกิดว่าเห็ดออกเยอะแบบนี้ คุณอันนี่อาจจะเลื่อนแผนไถนานะครับ ฝั่งนั้นนี่ได้ยินได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนหากันอยู่ครับ เมื่อกี้ผมก็สวนทางกับชาวบ้านเนาะก็ คุยกับชาวบ้านครับ ชาวบ้านได้ โอ้เยอะอยู่ครับ ครึ่งตะกร้าไม้ไผ่เนาะที่เป็นตะกร้าใหญ่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังมีเหลือให้ผมเก็บหรือเปล่านะด้านบนเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นเห็ดระโงกนะครับผม นี่นะ มาแป๊บเดียวนะผม เสียดายนะครับ วันนี้คือเวลา มีน้อยนะผม เพราะว่า อีกไม่นานก็จะค่ำนะครับเนี่ยผมก็จะหาแค่บริเวณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปอีกได้ ไกลหรือเปล่านะ ต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับผม แต่ไฟฉายมีอยู่ครับ นี่ตอนนี้ คุณฮันนี่กับจานเตือนกำลัง ตามมานะครับผม ไปโอเคเดี๋ยวผมหารอบริเวณนี้ครับโอ้ด้านหน้าครับ โอ้โห เห็ดละโงกครับโอ้โหดอกเบ้อเริ่มเลยฮะ อืมมีกิ้งกือกิน นี่กิ้งกือมากินโคนนะครับ นี่เทียบกับมือผมนะโอ้โห นี่ครับผม โอ้โห ดอกเบ้อเริ่มนะครับ นี่ แถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีนะก็เลยตื่นเต้นนะครับเวลาเจอดอกใหญ่ๆแบบนี้เนาะนี่ นี่ผม อันนี้คือเห็ดไข่นะครับ นี่ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่กินได้นะ เขาจะเอาไป เอาไปย่างผมแล้วก็ตำน้ำพริกนะ แต่อันนี้คือดอกมันแก่ครับเสียดายมาก นี่มันจะชอบขึ้นหลบอยู่ตามแบบนี้ฮะ นี่นี่ก็แก่ละ โอ้น่าเสียดายมาก เป็นเห็ดที่มีกลิ่นหอมนะครับ โน่นด้านล่างมันก็มีครับผม นี่ครับผมผมขึ้นมาบนยอดเขานะครับ คุณนันนี่กับจานเติงไม่รู้ถึงไหนแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับ ตอนนี้เหนื่อยมากครับผมเพราะว่า เพิ่งลงมาจากเขาเนาะตอนที่กลับลงมาเนี่ย ฝนตกนะครับ ฝนตกหนักมากก็ ผมกับคุณลันนี่นี่ เปียกนะครับผม นี่ตัวเปียกก็เข้ามาในป่าเลย ไม่รู้จะเป็นไข้หรือเปล่านะ นี่ เมื่อกี้สวนทางกับชาวบ้านอีกแล้วนะครับ โอ้ชาวบ้านน่าจะเอาหมดแล้วนะครับ น่าจะไม่เหลือละ นี่อย่างน้อยก็ได้อยู่ครับนี่ พอแกงนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวลุยป่านี้ก่อนนะครับผม ดูก่อนเนาะเผื่อมีนะครับ โอ้ผมได้ยินเสียงน้ำไหลด้านล่างฮะแสดงว่าฝน น่าจะโอ้นี่ <laughs> ฝนน่าจะตกครับนี่ พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย ละโงกขาวครับผม นี่ มันหมานช่วงค่ำครับผม น่าจะได้พอแกงอยู่ครับ นะครับ ตอนนี้ในป่าก็ เริ่มที่จะไม่มีแสงอาทิตย์แล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบจะห้าโมงครึ่งครับผมห้าโมงเย็นนะ ฉะนั้นแล้วผมตั้ง เวลาไว้ไม่เกินหกโมงเย็นนะผมจะต้องกลับลงจากเขานะครับ เอ๊ะยังไม่เจอเห็ดเพิ่มนะผม เอ๊ะไม่เจอเพิ่มนะครับ โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว นี่ผม นี่ โอ้นี่ครับเห็นไหมฮะอันนี้ร่องรอยที่เขาเพิ่งเอาไปนะครับ นี่ขาวๆนะฮะ น่าจะเพิ่งเอาไปเมื่อเช้านะ อันนี้ก็เป็นดอกที่มันออกใหม่นะครับแต่ว่าบานละ นี่ หลบอยู่นี่ดอกนึงครับผม นี่ละโงกขาวเช่นกันครับ <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อ ละโงกมันขึ้นไม่ได้ครับผม <laughs> ไม่สวยเท่าไหร่ฮะอันนี้ก็เป็นไข่มันนะครับ นี่ครับผมทีแรกนึกว่าจะไม่มีนะครับนี่ มันมีอยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาแต่เช้านะผม แต่เช้าก็ไม่รู้จะทันชาวบ้านหรือเปล่านะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาขึ้นมา บางคนตั้งแต่ตีสามเนาะหรือหรือว่าบางคนเนี่ยเขามานอนเลยครับ มาตั้งแคมป์นอนแล้วก็เขาจะไปหาเห็ดกลางดึกนะผม โอ้มันแก่แล้วครับ เดี๋ยวลองเข้ามาหาตรงที่รกๆให้ดูครับผม เผื่อบางทีชาวบ้านอาจจะไม่ได้เข้ามาหานะ ในผมป่าตรงนี้เนี่ยครั้งก่อนเนี่ยผมมาเอาเนี่ย มีเยอะนะผมแต่ว่าวันนี้คือยังไม่เจอสักดอกนะครับผม ก็ไม่มั่นใจว่ามันไม่มีหรือว่าชาวบ้านเอาไปหมดแล้วนะครับ ป่าตรงนี้มันจะอยู่สูงหน่อยนะผมก็ เออ อันนี้ไม่ใช่เห็ดกินได้เป็นเห็ดพิษนะผม ไม่เอานะ ผมว่าเห็ดมันมีอยู่ครับแต่ว่า ชาวบ้านน่าจะมาเอาก่อนครับตรงนี้ ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่เนาะ ดินก็รู้สึกว่ามันจะเปียกอยู่ครับ มันมีความชุ่มชื้นอยู่ก็คือ ก่อนหน้าที่ก่อนหน้าสองสามวันเนาะที่ผมไม่ได้มามันดินมันแห้งนะผม ผมก็เลยไม่ได้ขึ้นมานะแต่ปรากฏว่ามาวันนี้คือดินมันมีความชุ่มชื้นอยู่แสดงว่า ฝนน่าจะตกช่วงกลางคืนครับ โอเคไม่มีแล้วครับ ไปตอนนี้ก็เริ่มค่ำละ เดี๋ยวผมก็จะทำการเดินวนกลับนะครับทีนี้ ตอนนี้เวลา ห้าโมงสี่สิบสามครับผมไป นี่ครับผม <laughs> ระหว่างที่เดินกลับนะครับ มาเจออีกหนึ่งดอกครับผม อันนี้เป็นละโงกเหลืองนะครับ นี่ไอ้ดอกใหญ่คนนี้มันแตกแล้วนะ ไป ระหว่างที่เดินกลับผมก็จะมองหาไปด้วยครับ เผื่อว่าได้เพิ่มเนาะ ละโงกเหลืองดอกเล็กผม เจอแต่แบบดอกเดียวฮะไม่เจอแบบเป็นหมู่นะครับวันนี้ ผมเจอที่เป็นไข่ครับแต่ว่า <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะ นี่ นะฮะ ขาวๆครับผม ก็ไม่เอาดีกว่านะผม <laughs> ปล่อยให้มันโตดีกว่านะผมไม่มั่นใจนะกลัวมันจะเป็นเห็ดละงากนะถ้าเห็ดละงากนี่งานเข้านะครับ เห็ดละงากกินแล้วตายเนาะมัน เสี่ยงนะผมอันไหนที่ ไม่ควรเสี่ยงก็ไม่เอาดีกว่าครับผมไอ้นี่นี่นี่ อันนี้ละโงกเหลืองแน่นอนนะครับ นี่ เสียดายมีดอกเดียวนะครับ ไปครับผม หาทางวนกลับแล้วนะครับก็ระหว่างกลับก็ ผมจะหาตามบริเวณที่เป็นซอกหินนี้ด้วยนะครับผม บางทีเนี่ยมันจะ หลบสายตาครับชาวบ้านอาจจะมองไม่เห็นแบบนี้ครับผม เผื่อมันหลุดรอดมาเนาะ นี่ต้องสายตาดีๆนะครับตอนนี้ก็ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับผม ผมก็ต้อง รีบเดินทางออกจากป่านะผม เดี๋ยวจะมืดก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามืดนี่มันจะ มีโอกาสหลงนะผมเพราะว่าในป่านี่มันไม่ควรที่จะเดินเวลามืดๆนะครับ ถึงแม้ว่าเรามีประสบการณ์ในการเดินป่าผมแต่ว่า เราก็ไม่ควรประมาทเป็นเด็ดขาดนะผม นี่ครับผม ไอเห็ดสีแดงๆนี่จริงๆก็กินได้นะครับแต่ว่าอันนี้ ผมจะไม่ได้เอาเนาะมันมีดอกเดียวครับ นี่ ตามที่มันมีใบไม้ปกคลุมแบบนี้ครับบางทีในชาวบ้านมาเขา มองไม่เห็นหรอกหรือว่าบางคนก็จะไม่ได้ไต่ขึ้นมาตามแนวหินเนาะ เห็ดมันมี ออกมาประปรายนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ ค่ำละผมกำลังจะเดินทางออกจากป่าครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการมาหาเห็ดในช่วงค่ำๆนะผมก็ ผมเข้าไปก็เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะ <laughs> ก็ทีแรกคิดว่าเห็ด น่าจะยังไม่ออกผมก็เลยเข้าไปสำรวจดูผมปรากฏว่าเห็ดมันมีอยู่นะครับ มันมีหลายดอกเนาะที่มันขึ้นแล้วมันแก่นะเพราะว่ามันไม่มีชาวบ้านมาเอานะผม นี่ผลงานวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็พอแกงเนาะ ก็ได้หนึ่งตะกร้านะผมตะกร้านี่เป็นตะกร้าของคุณอันนี่นะครับเป็นตะกร้าเล็กนะผม ก็ เดี๋ยวตะกร้านี้ผมจะยืมกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาคืนคุณอันนี่เนาะ ไป นะครับเส้นทางก็ รกนิดนึงนะผม นี่จะหาทางตัดออกจากป่าละ โว้โว้โว้ ส่วนคุณอันนี่นะไม่รู้กลับหรือยังนะผม คุณอันนี่ตามมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมหาทางออกก่อน นี่ครับ ในป่าเนาะพอถึงตอนค่ำนี่มันจะ วังเวงนะครับ ไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผมก็ สำหรับใครที่ชอบ ในการท่องเที่ยวป่านะครับก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับผม